สวัสดีครับ ผมชื่อว่าไอซ์นะ จาก Two of Gunpla ครับ คราวนี้ผมมาโดย part เสริมของ Aruth Heart ทรี Gundam ทั้งสองกล่อง นี่คือ Fate New Gundam Unit กับ Weapon สองกล่องนี้ มาจาก Build Rival Rewrite ครับ กล่องระดับที่ ด้านไหนวะเนี่ย ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ ครับ นี่คือสองกล่องนี้ นี่คือ unit ดูกล่องหน้ากล่องของ unit จะเห็นได้ว่า unit เนี่ยที่มีสีแบบนี้เนี่ยจะให้เห็นว่าเป็นเกราะอย่างเดียวนะครับ นี่คือเป็นเป็นหน้ากล่องของ unit และดูด้านข้าง นี่คือด้านข้างที่เป็นชุดเกราะ ชุดเกราะอยู่แล้วด้านด้านซ้ายผมนี่นะครับ แล้วก็มาด้านมาด้านตรงกลางนี่ก็คืออารุคอกันดั้มครับ ถ้าถ้าอยากจะเล่นคู่กันเนี่ยก็ต้องมี อารุคอเอ่ออารุคอทีกันดั้มก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นได้ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยได้เอ่อมีแค่เกราะอย่างเดียวครับ ไม่มีทั้งตัวแบบนี้ คุณจะต้องซื้ออีกกล่องหนึ่งมา ถ้าอยากจะเล่นได้ ไอ้นี่มีแค่กล่องอย่างเดียวนะครับ wing funnel อยู่ข้างหลังนี่มันไม่ค่อยไม่มีนะครับ มันจะเป็นกล่องแยกอีกทีหนึ่งของ weapon เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของกล่องนี้นะครับ เอาแล้วมามาดูอีกกล่องหนึ่งของ weapon นี่คือ Fat New Weapon ครับ จะเป็นจะรู้ได้ว่ามีแค่ funnel ปืน ปืนอันนี้มันเป็นชิ้นใหม่ มันเป็นชิ้นใหม่ หรือว่าเราเอามาจากคออารุเฮิร์ทีได้ใส่ได้ไม่เป็นไร ใส่ได้หมด เพราะว่ามันรูเดียวกัน อะไรครับ นี่คือหน้าของ weapon นะครับ เอาละครับมาดูด้านด้านข้างนี้นะครับ จะได้เห็นว่า weapon จะมี funnel กับปืน แล้วก็ข้างหลังแพ็ค มีแค่นี้ เอาละครับ มาดูตัวจริงดีกว่าว่าจะเป็นยังไง วางวางกล้องก่อนแป๊บนึง นี่คือตัวจริงทั้งหมดของ Fat New Gundam ครับ จะเป็นรูปร่างแบบนี้ ขนาดตัวของมันก็ ก็เหมือนกับอารุอารุอาร์เมอร์เลยครับ เดี๋ยวผมจะเทียบขนาดดู เท่ากันครับ ไม่เออผมจะวัดไม่ได้ว่าตัวไหนตัวสูงมากกว่ากัน ผม ผมคิดว่าตัวนี้สูงกว่านะ เพราะว่ามันเท้ามันแหลมขึ้นมา เอาละครับ ผ่านไปดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้แค่สั้น เพราะว่ามันเหมือนกัน แค่ใส่เกราะ ผมจะใส่ให้ดูว่าจะเป็นยังไง ขอ อารุธคอกันดั้มเตรียมไว้เลยครับ เออ เตรียมไว้คือก่อนก่อนหน้านี้ นะครับ เออ เอาออกก่อนดีกว่า เอาละครับ ถอดชิ้นส่วนเอ่อ ถอดเกราะออกมาเลยครับ เหมือนกับถอดอารุธ เฮิร์ทรี นี่คือ ผม ผมเห็นแล้วว่ามัน สวยมาก ผมชอบมากเลย อา ไอตัวอารุธเนี่ย ถอด เกาะข้างหลังนี้ออก ชิ้น เอ่อ ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะว่ามันจะแน่นแบบนี้ อ่า มันจะแน่นมาก มากเกินไปครับ เออ เอา เกาะด้านนี้ออกก่อนแล้วกัน เออ กระโปรงออกก่อน แล้วก็ ไอ้ บูสเตอร์ ช่างมัน เดี๋ยวเราใส่ใหม่ เดี๋ยวเราใส่ใหม่ ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้มันจะสั้น เกาะ เกาะ มันจะออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดแค่ตรงกลางนี้ จะต้องดึงออกมาด้วย นี่ไง ตรงเกาะนี้ออกมา แล้วก็เอาออกอีกทีนึง แล้วก็นี่คือ beam saber เอาละครับ ออกหมดแล้ว นี่คือทั้งหมดแล้ว เอาละครับ ถึงเวลาต่อ เหมือนเดิมครับ คอกันดั้มเนี่ย ขาเนี่ยต้องผูกแบบนี้ออกมา แล้วก็หัก ไปข้างหลังนี้ เตรียมไว้เลย เอาละครับ นี่เตรียมไว้ก่อนนะ เอาละครับ เสียบเหมือนรูเหมือนของอารู อารูโคทีเลย แค่ตัวนี้แตกต่างคือมันตัวใหม่ มันจะ ผมลองจับตัวงานใหม่ตัวนี้แล้วนะ มัน ผิวมันเนียน เอ่อ เนียนมาก ผมชอบนะ เอาละครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็พับเท้าออกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เกาะ เกาะเท้า อันนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ตรงที่รูเดิม มันจะเป็นแบบนี้ ได้ทั้งสองข้าง ได้ทั้งสองข้าง คลิปนี้มันสั้นครับ ก็เลยต้องได้แค่นี้จริง เอาครับ เดี๋ยวก่อน มันยังไง เอาแย่กู <laughs> ไม่เข็ด อ่า คลิปอารุที่แล้วก็ไม่เข็ด คราวนี้ก็ไม่เข็ด เอาละครับ ใส่เหมือนเดิมตรงนี้ เอาละครับ เหมือนเดิมแล้วครับ นี่ใส่เท้าแล้วนะครับ นี่เป็นเท้าของอารุแล้วนะครับ แล้วก็กระโปรงข้างหน้าใส่เหมือนเดิม รู รูแบบไหนก็แบบนั้น ใส่เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ใส่เหมือนเดิมแต่ว่ารูปร่างอ่ะมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนทั่วไป เอาละครับ ใส่ด้านหนึ่งแล้วครับ แล้วมาอีกด้านหนึ่งเพราะว่าชิ้นส่วนมันแน่นนะก็เลยนะให้ดูว่ามันแน่นจริง มันเพิ่งได้ได้ไม่เท่าไหร่ เอาละครับ ดึงแขนอุ๊ย <laughs> ดึงแรงมากเกินไป เอาละครับ นี่นะครับ ก็เหมือนกับอ่าเอ่อตอนเหมือนในซีรีส์นี้ที่เป็นตัวพระเอกกับตัวร้ายตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับ คือยืดอันนี้ออกมา แล้วก็ใส่เสื้อ เสื้อ เออ เสื้อด้านนี้ เอาละครับ ใส่เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ก็แค่ว่ามัน มันยืดแล้วก็มันทำ มันมีตรงกลางด้วยใน ไอตัวนี้มันจะใส่ยากนิดนึง ใส่กลับไปเหมือนเดิม เอาละครับ อุ๊ย เออ นี่นี่ ตอนเวลาเล่นเนี่ย ผมเนี่ยจะต้องแบบนี้เลยนี่ นี่ไง ได้แล้ว เนี่ยครับ เหมือนตอนที่ผมถอดเกาะนั่นออกมาเลย เอาละครับ ต่อไปก็ใส่ปกเสื้อ ใส่เหมือนเดิม มันจะดูยืดออกมา มันจะชิ้นส่วนเล็กมาก และทำให้เรา จัดชิ้น จัดท่าทาง ไม่ไม่ค่อยสะดวกมาก เอาละครับ ต่อไปไหล่ กระเด็นอยู่ตรงนี้นี่เอง ไหล่ข้างหนึ่ง นี่นะครับ ตัวนี้ เอามาจาก Nu Gundam แต่ว่ามันจะเป็นแนวปีศาจ เป็นตัวอารุ แนวปีศาจ เอาละครับ ใส่ปลอกแขนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ beam rifle นี่นะครับ ใส่เข้าไป สไลด์ใส่ ตึ๊บ แน่นเลย โฉบเฉี่ยว เอาละครับ กระโปรงด้านข้างหลัง อย่าลืมใส่ อะไรหลุด คิดไปเอง <laughs> คิดว่ามีอะไรหลุดซะอีก แล้วก็ใส่ เมื่อกี้ funnel นี่คือ funnel ของ อารูท เอ่อแฟด Nu Gundam ดึงตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดึงอีกด้านหนึ่ง จะเป็นสองด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บด้านเก็บไอ้นี่เอาไว้นิดนึง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเก็บแบบนี้ ลงมา เอาละครับ แล้วก็หักมา แล้วก็หักอีกนิดนึง จะเป็นนิ้วเอ่อเป็น funnel แล้วครับ wing funnel อันนี้ง่ายๆ คือหักแค่นี้ ก็เป็น wing funnel ทั้งสองอันได้ ได้แค่สองอัน อันนี้มันแค่ได้ตั้งโชว์ แต่ก็ไม่เป็นไร สีสวยดี ผมชอบงานนี้เลยนะ ที่เป็น Nu Gundam เนี่ย ผมชอบงานนี้นะ เอาละ กลับเป็นเหมือนเดิม ดึงนี่ออกมา แล้วก็ จะมีรูด้านสองด้านนี้ แล้วก็ใส่ ตามรู แล้วก็จังแปะ แค่นี้เองครับ แล้วก็ ดึงใส่แบบนี้ ได้แล้วครับ แล้วก็ boost เอ่อ บีเอ่อ booster ดึงตรงนี้จะเป็น beam saber แต่เขาไม่ได้ให้ beam เอ่อด้าน beam มา ก็ต้องหาเล่นตัวอื่นแทนนะครับ เอาละครับ ใส่กลับก่อน เอาละครับ ใส่ booster แล้วก็เปลี่ยนหัว นี่คือหัวของ Flash Nu Gundam ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า กล้องผมไม่ค่อยดี นี่คือ Flash Nu Gundam ตาจะเป็น เป็นนามี่ รู้เลยว่ามันไม่ใช่อารูแน่ๆ ต้องเป็นดามี่ เอาละครับ ใส่หัวเข้าไป เรียบร้อย นี่คือทั้งหมดของ Flash Nu Gundam ที่เป็นด้าน dark ของ Nu Gundam ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมใน Two of Gunpla ครั้งนี้ด้วยนะครับ อ่าครับ ผมก็ขอตัวลาไปตัวตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเอ่อเจอโอกาสครั้งใหม่ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ